ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ด่วนตั้งรับอีกรอบคืนนี้ระวังพืชผลทางการเกษตรเสียหายพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันพุธที่ 26 ตุลาคมซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนที่จะเริ่มเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกซึ่งฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรก 26 จนถึง 28 ตุลาคมหลังจากนั้น 29 ตุลาคมกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการและจะมีมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุม ซึ่งฝนในระยะแรกที่จะเข้ามาจากในด้านของลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างอีสานตอนล่างภาคเหนือกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงในช่วงนี้จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้ในหลายพื้นที่ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนประมาณ 20 จนถึง 60% ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่จากนั้น 29 ตุลาคมจะมีบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนโดยพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก่อนคือพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนโดยเฉพาะยอดดอยยอดภูจะมีอากาศหนาวเย็นลงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ส่วนในช่วงนี้ในช่วงเช้าจะเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าจากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงแต่ยังคงมีแผ่ซึมเข้ามาในบางพื้นที่จึงรู้สึกได้ถึงอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าส่วนในช่วงเที่ยงถึงบ่ายอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น
YouTube ข้อยบ่เข้าเว้ยห้ามื้อแล้วเฮ็ดจั่งใด
ทำให้มีอากาศร้อน ซึ่งเสี่ยงที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง
YouTube บ่เข้าห้ามื้อแล้ว
ลมกระโชกแรงฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ พื้นที่ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าและมีฝนเข้ามา
เซ็ง
20% ของพื้นที่บริเวณเชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงดึกถึงเช้าวันพรุ่งนี้ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าของวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนเพิ่มเข้ามา 30% ของพื้นที่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 40% ของพื้นที่ บริเวณสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 30% ของพื้นที่ บริเวณฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 30% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดช่วงดึกถึงเช้า 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย 32-34 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 6% ของพื้นที่ ฝั่งตะวันออกฝน 60% ของพื้นที่ เน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส สุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร โดยคาดการณ์ฝนรวมถึงอากาศหนาวเย็น ตลอดทั้งช่วง 7 วันล่วงหน้าของภาคเหนือนะครับ 26-28 ตุลาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้น 10-30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่ จากนั้น 29-31 ตุลาคม จะมีมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุม ทำให้อุณหภูมิลดลงในช่วงเช้า 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 26-27 ตุลาคม จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 20-40% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ จากนั้น 28-31 ตุลาคม เริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุม ทำให้มีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง และอุณหภูมิจะเริ่มลดลงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ในวันที่ 28 ตุลาคม 1-3 องศาเซลเซียส จนถึง 31 ตุลาคม พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง 26 จนถึง 28 ตุลาคม จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 20-40% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ จากนั้น 29 ตุลาคม ถึง 31 ตุลาคม จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 26-28 ตุลาคม จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 20-40% ของพื้นที่ จากนั้น 29 ตุลาคม จนถึง 31 ตุลาคม อากาศจะเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก 26-28 ตุลาคม จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 20-40% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จากนั้น 29 ตุลาคม ถึง 31 ตุลาคม จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ดังนั้นนะครับ โดยสรุปพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 26 จนถึง 28 ตุลาคม ประมาณ 20 ถึง 40% ของพื้นที่ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ เกณฑ์ของฝนจะอยู่ที่ประมาณ 60 จนถึง 80% ของพื้นที่ และในช่วงนี้ 26-28 ตุลาคม ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามา จากการแผ่ซึมเข้ามาเล็กน้อย ของประเทศไทยทางตอนบน แต่ส่วนมากมวลอากาศเย็นจะลดลงในช่วงนี้ มีกำลังอ่อนลง ส่วน 29 ตุลาคม จนถึง 31 ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนระลอกใหม่ จะแผ่ปกคลุมพื้นที่ทะเลจีนใต้ รวมถึงพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนก่อน โดยจะเริ่มจากภาคอีสานก่อนนะครับ 28 ตุลาคม อากาศจะเริ่มเย็นลง และจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภู จะมีอุณหภูมิลดลงก่อนนะครับ จะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนพื้นที่อื่นๆ อุณหภูมิจะค่อยๆ ลดหลั่นลงตามลำดับ และเตรียมเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งรอประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ